สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจของสังคมอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าซอฟต์แวร์อุ๊ย Soft Power นะคะ หลังจากที่ทุกคนรู้ประเด็นนี้แล้วเนี่ยทุกคนคิดอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หนูดีขอชื่นชมน้องมิลลิค่ะ ศิลปินไทยที่ดังไกลถึงระดับโลกแล้ว เพราะว่าน้องเนี่ยได้ขึ้นแสดงบนเวทีโคเชล่าค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเวทีที่ดังมากๆนะคะ แล้วน้องเนี่ยมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปี นอกจากนี้นะคะ น้องยังได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยค่ะ เช่น ยอดขายข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ตอนนี้พุ่งสูงมาก เรียกได้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยขาดตลาดกันแล้ว และนอกจากนี้นะคะ น้องยังได้ตีแผ่ความจริงของสังคมไทยที่เกิดขึ้นจริงให้กับทั่วโลกได้รับรู้อีกด้วยค่ะ ซึ่งน้องมิลลิเนี่ยใช้เวลาทำการแสดงเพียงแค่ หก นาทีนะคะ แต่ว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเป็นอย่างมากในประเทศของเรา และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีผู้ใหญ่ในบ้านเราหลาย ๆ ท่านค่ะ เคลมนะคะ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีว่าการแสดงของน้องมิลลิเนี่ยเกิดขึ้นจากแนวคิดที่รัฐบาลเนี่ยเขาคิดไว้อยู่แล้ว ซึ่งหนูดีขอคัดค้านนะคะ เพราะว่านี่คือผลงานของน้องมิลลิโดยแท้จริงค่ะ For many times already that the Prime Minister and Thai government always intervenes to play the role in the work of others, even though they didn't do anything, but when Thai people ask for their help, they will say no, no, no. But when the work is done and the result is so good, they will say that it is their work. This is the failure of Thai government. They don't know how to work, so the younger generation have to teach them how to work their job perfectly. Is it fair? Is it okay? Because they are older than us, but why we have to teach them how to work? และเมื่อท่านออกมาเคลมผลงานของคนอื่นว่าตัวเองเป็นคนทำ ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลย มันแสดงถึงความไร้ปัญญา นอกจากนี้นะคะ ท่านยังใช้คำพูดผิดๆถูกๆซึ่งแสดงว่าท่านยังไม่เข้าใจเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดและท่านก็ยังไม่เข้าใจคำว่า soft power เพราะที่ผ่านมาตัวท่านเองใช้แต่ hard power
มีของดีๆ เยอะแล้วล่ะนะผมก็พยายามจะแสดงซอฟต์แวร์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  เป็นอาหาร ธรรมชาติโลกขยะเราไปอยู่เรื่องสุขภาพ นี่คือ
ใช้อำนาจกดขี่ข่มเหงประชาชน
ซอฟต์แวร์ที่เรา เตรียมความพร้อมเอ้ยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์แวร์โทษทีซอฟต์พาวเวอร์นะขอโทษ
แต่ไม่ได้ใช้สมองในการนำประชาชนไปสู่สิ่งที่พัฒนาแล้ว I have never seen this prime minister use soft power to rule and run the country. But today, he came out and said, I knew what is soft power. I knew soft power very well. Your attitude is so bad and so ugly. Soft power is a cultural power and values that people around the world accept without intimidation. I don't know what to think and say about your stupidity. หนูดีเห็นด้วยมาก ๆ เลยนะคะ กับการที่จะยกระดับข้าวเหนียวมะม่วงให้กลายมาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทย อะไรที่ดีอะไรที่ทำให้ประเทศของเราพัฒนาเนี่ยหนูดีเห็นด้วยมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าคุณประยุทธ์คะ คุณจะมาเคลมมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะนี่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด คุณควรจะขอบคุณน้องมิลินะคะ ที่ใช้ Soft Power ในการผลักดันและพัฒนาประเทศของเรา คุณเองก็ควรจะเรียนรู้จากน้องนะคะ แล้วคุณก็ต้องขอบคุณน้องมาก ๆด้วย และนอกจากนี้นะคะ หนูดีอยากจะให้คุณย้อนกลับมามองตัวเองสักนิดหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่คุณปล่อยให้ประชาชนพัฒนา ปล่อยให้ประชาชนแก้ไขปัญหากันเองเนี่ย มันดีแล้วหรือยัง คุณควรรู้ตัวแล้วได้ได้แล้วนะคะว่าคุณเนี่ยไร้ค่ามากแค่ไหน
My country has a good climate. My country has a good tradition. My country has a good culture. My country has a beautiful nature. But my country lack of a good leader. My country lack of a good government. My country lack of a transparent government. And my country lack of a equality.
My country is very very good, but the country's executive is ineffective. อย่างไรก็ตามนะคะ หนูดียังคงยืนอยู่เคียงข้างความถูกต้องและความยุติธรรมค่ะ รวมถึงจะสนับสนุนน้องมิลิ และเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่กล้าจะออกมาใช้ Soft Power ในการผลักดันและพัฒนารวมถึงเรียกร้องสิทธิของพวกเรา เราควรเลิกหวังเลิกพึ่งคุณประยุทธ์จันทร์โอชาได้แล้วค่ะ เพราะเขาไม่สามารถพัฒนาประเทศของเราไปได้ดีมากกว่านี้อีกแล้ว เราควรออกมาแสดงให้เห็นค่ะว่า เยาวชนที่ต่อต้านเผด็จการ ล้วนแต่เป็นเยาวชนที่มีความสามารถในการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณประยุทธ์ไม่สามารถทำได้ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา แต่เราเยาวชนคนรุ่นใหม่สามารถทำได้ ขอบคุณค่ะ